เอาลองอะไรก็ได้นี่ ต้องนูเก็บเก็บไปเก็บเอา่องใส่กล่องเลยวีาารสปนรมันเลยรียกอะไรนะตรงข้าวสื่อโพงามอ่ะปีปาี้นี่สองคนเหมือนกัน

ชายมีเพื่ออยูน่นะเพอ่อเพื่อทักอะนะใครับใช่ครับอเอออสเตรียออสเตรียใช่ เพราะว่าน้องเขาขอกาก่อนมาก็เอา่อนคให้เราบาสนก็เป็นแค่บีิษักศิรมีการส่งไปทนันะครับเพราะนั้นใครที่ส่งมาก็จะได้ทั้งหมดมีข้อก๊อ นี้ส่งไปที่ไหนครับอาจารย์อันนี้ก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับน้องเด็กชายทีรับสิทธิ์ะครับหล้วก็จะมีเบอร์เบอร์ตัเรียบร้อยนะครับก็รอรับที่บ้านได้เพราะว่าตอนนี้ทางวัดก็เตรียมกล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งมอบให้ที่เลยนะครับเพื่อในยุคโควิดนี้น้องๆจะได้มีความสุขนะครับแล้วก็ได้รับของฝากด้วยนะครับเพิ่มเติมในวันนี้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp ท,ที่ผมมาซื้อกล่อง ขนาดนี้ทางวัดเราได้เตรียมของเล่นสาหรับแจกเด็กผ่านประชนีไปถึงไหนแล้วครับผมตอนนี้ก็เตรียมไว้ประมาณ500ชิ้นนะครับสําหรับล็อตแรกนะครับที่ได้มีน้องๆหนูหนๆได้มีความสนใจในเรื่องของเล่นแล้วก็เขียนจดหมายมานะครับทราบข่าวว่าไกลสุดจากที่ไหนมครับอาจารย์ตอนนี้ที่มีมาไกลสุดก็น่าจะเป็นที่สุราษฎร์นะครับหรือว่าทางภาคใต้นะครับแล้วก็จะมีทางเชียงใหม่นะครับแล้วก็เชียงรายที่ติดต่อมานะครับ คือทุกคนที่เขียนจดหมายมาคือเราส่งให้หมดใช่ไหมครับส่งให้หมดทุกชิ้นครับเพราะว่าแต่ของขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่าของที่เราส่งมอบไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับแต่ว่าเราก็จะมีคะของเล่นไปนะครับทั้งของเล่นถูกของเล่นแพงของเล่น,ลนที่ได้รับบริจาคมาพอดีเนี่ยเราก็จะทําการส่งจัดจัดส่งไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครได้ของเล็กหรือว่าของใหญ่ก็ต้องขอไปด้วยที่ทางวัดได้ ทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับทุกชิ้นเลยนะครับครับแล้วตอนนี้เด็กๆอยากจะเขียนจดหมายมาอีกได้ไหมครับหรือว่าเราช่วงนี้ก็ยังยังเปิดรับอยู่แต่ว่าคิวที่มาถึงก่อนเราก็จะให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะครับจนกว่าของเล่นจะหมดนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ1,500ชิ้นนะครับที่เราจะได้ส่งมอบให้วันนี้คือได้ให้ไปสนดีมารับเราใช่ไหมครับไปสนดีก็วันนี้ก็มารับนะครับของกล่องในรถแรกนะสี่ร้อย ป่ะกองนะครับเพื่อไปส่งมอบให้น้องให้ทันวันเด็กนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆที่ได้เขียนจดหมายมานะครับรอรับของขวัญที่บ้านไม่ว่าผ่านช่องทางเฟซบ o o กทิ k t o อ k หรือว่าทางจดหมายนะครับที่ส่งข้อความมาก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอส่งความสุขให้กับน้องๆหนูๆนะครับถึงบ้านโดยที่ไม่ต้องมาเสี่ยงต่อไปโควิดด้วยนะครับ เราได้เตรียมงานโดยเฉพาะกับงค่อที่จะจัดส่งได้ตามระยะเวลาได้ถึงภายในระยะเวลาตามมาตรฐานของบริษัทการทกามิิการมาราับถึงที่นำกล่องมาให้แล้วก็นำไปแพ็กเกจโดยใช้เครื่องนัดสายลัที่สำคัญบริษัทครับผม